พี่ครับ เออกูขายข้าวต้มอยู่ไหนพี่ เดินเดิน ตรงเดิน
เจอเลย
เอาโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมก็เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวละกันนะครับว่า ทำไม ตัว500ขึ้นเนี่ย700 800อ่ะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะกดนะครับ ก็ต้องบอกตามจริงว่า ตัว500ขึ้นไปนะครับ คนขับส่วนใหญ่นะครับคนขับส่วนใหญ่ ไม่ต้องส่วนใหญ่ ผมก็คิดนะครับว่าตัว500ขึ้นไปเนี่ย มันต้องเป็นสินค้าที่เยอะ นะครับ หรือไม่ก็สินค้าอาจจะเป็นชิ้นเดียวแต่ว่าเราก็มองภาพรวมแล้วว่าราคามันเยอะราคามันสูงมันต้องทำช้าแน่นอน นะครับผมทำให้มันถ้าราคาเนี้ย โอกาสค้างค่อนข้างสูงแล้วถ้างานมันค้าง ยิ่งคนต่างถิ่นหรือว่า ยิ่งคนที่เพิ่งเปิดแอปมาก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีใครกดวะ นะครับนะมันก็จะบวกรวมอีกจนเขาไม่กล้ากดเฮ้ยร้านนี้มันนานจริงมันนานหรือเปล่าเขาเลยไม่กดกันอะไรเงี้ย มันก็จะ ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันจะค้างนานอย่างที่เห็นแล้วครับผมสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ ในการรับงานอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีส่วนที่ผมคิดเหมือนกันนะว่าอย่างเงี้ยมันก็นานแหละนะมันก็เลยกดยากแต่ว่าถ้ามองดีๆเราถ้ามันทางกลับบ้านเราอ่ะมันก็จะถือว่าเราโคตรคุ้มค่าเลยนะ113 บาทของผมเนี่ยคุ้มค่ามากว่าตีไม่ต้องตีเปล่ากลับบ้านอ่ะมันจะเข้าใกล้บ้านมากที่สุดถ้าเราไปอยู่นอกถิ่นนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้แหละผมอยู่แถวถนน บรมราชชนนีอ่ะ แล้วไปสาย3เนี่ย ก็ถือว่าเข้าใกล้นิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่มากแต่ว่าถ้าไปอยู่ สาย3แล้วเราได้งานอีกนะก็จะถือว่าดีมากเลยโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ รออาหารอยู่ครับร้าน อะไรเนี่ย กูขายข้าวต้มนะครับนะ ไปแถวนี้นะอาหารทะเลเหรอ อันนี้ผมมาครั้งแรกนะมาครั้งแรกนะ ที่บางทีแพร่มไปเนี่ยคือมาครั้งแรกแหละด้นสดอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก โอเค โอ้ งาน700ค้าง13 กิโลอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ว่ามันอยู่ตรงไหน
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนพุทธมณฑลสาย 2 เข้าสู่พุทธมณฑล
โอเค รับครับ อ่ะรับให้เขาหน่อย <laughs> รับให้เขาหน่อยงานโจรละ700 ก็คือว่าในการ คำนวณนะครับเมื่อกี้ก็จะเห็นมันเป็นสาย3นะครับนะ ผมว่าน่าจะคุ้มกับเรามากกว่าเพราะว่า ดีกว่าไปตีเปล่ากลับนะครับเพราะเราก็ ไปสาย3ตรงเนี้ย อยู่นี่ฮะ มันก็ เลียบคลองสาย3มามันก็จะทะลุตรงนี้นะครับก็จะทะลุ สาย3มันจะมี บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีงานบ้างนะครับแต่ว่าก็คงจะดีกว่าที่เราจะตีเปล่ายาวมาสาย2นะครับจนถึงประมาณบริเวณตรงนี้นะครับไม่ใช่ดิไอ้ตรงนี้มัน บริเวณตรงนี้ดีกว่าเนี่ยแยกทศกัณฐ์นะครับแยกทศกัณฐ์มาอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าแถวๆนี้มันก็จะมีงานของพาซิโอนะครับอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ พาซิโออยู่แถวนี้นะครับนะ มันก็ได้เหมือนกันแล้วตรงนี้ก็คือที่มันแพงผมว่าน่าจะกลับรถไกลแล้วก็มาตรงยาวมาทะลุสาย3นะ โอเคครับผมออกเดินทางกันดีกว่านะเก็บ โอเคครับ ครับครับผม โอเคครับเราก็ได้แล้วนะครับก็ถือว่า ไม่ช้านะครับก็ถือว่าเร็วเนาะเร็วเร็ว น่าจะขาย เป็น จะพูดได้ ก็คือนะครับผมน่าจะคนลูกค้ามาเยอะเนาะก็เลยทำไวเป็นพิเศษนะครับแล้วก็พนักงานก็ค่อนข้างเยอะนะ 7-8 คนอ่ะ หรือว่าเรานับเกินปะก็ประมาณนั้นแหละโอเคเราได้แล้วนะครับ ไปเดินทางดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจากตรงนี้ไปกี่กิโลนะครับ
ซอย2/4
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม โอเคครับนี่ก็ถ้าใครจำได้ก็จะเป็นมุมที่ผมทำคลิปอะไรนะวิ่งตอนกลางคืนมั้งหลังเที่ยงคืนแล้วตรงนี้เป็นตรงปิดคลิปอะครับผมนะ โอเคครับก็มาเพิ่มเติมหน่อยนึงนะครับหลังจากที่ผมไปส่งเสร็จแล้วแล้วก็ได้มานะครับได้มานะหลังจากที่ไปส่งเสร็จแล้วนะครับก็ มาพูดคุยนั่นแหละครับผมนะ ก็คือว่าผมได้ทิปมา 40 บาทนะครับนะงานระยะไกลบ้านลูกค้าค่อนข้างที่มีฐานะนะก็มีโอกาสได้ทิป แต่ว่าไม่ใช่ตรงนั้นเรามาพูดถึงว่า ทำไมต่อใช่ไหมก็คือว่าก็ตามนั้นแหละครับ เจ้าถิ่นนะครับต้องเรียกเจ้าถิ่นว่าคนขับแถวนั้นอย่างนี้ดีกว่าแถวนั้นเนี่ยถ้าตัวละ700 500ขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับนะครับเพราะว่ามันจะออกรัศมี แถวบ้านเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเขารับมาตัวละ100อย่างเงี้ยใช่ไหมตัวละ100รับมาอย่างเงี้ย ก็เขามาเนี้ยเขาก็ต้องตีเปล่ากลับอยู่ดีนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่อยากออกจากรัศมีของเขานะแล้วแม้ว่าทาง LINE MAN นะครับแม้ว่าจะ บวกขึ้น5 บาท10 บาทอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่ดึงดูดใจสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวละ42 บาทแล้วบวก5 บาท ในตัวสินค้าราคา500ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไอ้นั่นก็พอดึงดูดได้บ้างนะครับนะดึงดูดได้บ้างก็ จะ warp เร็วหน่อยอาจจะไม่ใช่ warp เร็วหน่อยจะ warp ช้าหน่อยนะครับก็จะมีการคิดกันก่อนนะครับค่อยกดเนาะ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนั้นแหละในความคิดเห็นส่วนตัวของผมน่ะ แต่แรกผมก็น่าจะหมดแล้วนะที่สาเหตุที่ว่าทำไมไม่ค่อยรับตัว500ขึ้นไปนะครับผมนะก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เกือบๆครบแหละอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่ผมลืมไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ